สวัสดีค่ะ พบกับคุณ Kru Aor ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สาระภูมิศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องลักษณะของจังหวัดต่อภาคที่ 2 นะคะ แผนที่และรูปถ่ายของจังหวัด 1. การใช้แผนที่เพื่อเรียนรู้พื้นที่จังหวัด 2. การใช้รูปถ่ายเพื่อเรียนรู้พื้นที่จังหวัด 3. แบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ การใช้แผนที่เพื่อเรียนรู้พื้นที่จังหวัด เราจะต้องมาดูลักษณะต่างๆบนแผนที่ก่อนนะคะ จะมีสัญลักษณ์แสดงบนแผนที่นะคะ เช่นเขตจังหวัดเนาะตัวแรกนะคะก็จะเป็นขีดจุดขีดจุดนะคะแสดงว่าเป็นเขตจังหวัดเนาะหรือตัวที่2ถนนนะคะตามภาพเลยเนาะทางรถไฟนะคะ แม่น้ำคลองแบบนี้นะคะหรืออ่างเก็บน้ำก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้บนแผนที่นะคะ ที่ตั้งจังหวัด นะคะนักเรียนดูตามไปเลยนะ ภูเขาสูงเขาก็จะมีคำเขียนบอกไว้นะ อุทยานแห่งชาตินะคะ มีรูปกวางด้วยเนาะวนอุทยานนะคะน้ำตก วัดหรือสถานที่สำคัญก็จะใส่ดาวแดงไว้นะคะอันนี้คือสัญลักษณ์นะคะบนแผนที่ที่เดี๋ยวเราจะเจอกันนะ ต่อมาค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะนักเรียนจะเห็นเป็นภาพจังหวัดอะไรคะ ภาพจังหวัดสงขลานั่นเองเห็นไหมคะ มีถนนสายหลักนะคะตัวสี แดงๆเหลืองๆเนาะก็จะเป็น สัญลักษณ์แทนถนนสายหลักถ้าเป็นถนนสายรองก็จะเป็นขีดแดงเล็กๆเห็นไหมคะ แม่น้ำมีแม่น้ำไหมถ้ามีแม่น้ำก็จะมีสัญลักษณ์นะคะอ่างเก็บน้ำนะคะ พื้นที่ตั้งจังหวัดนักเรียนเห็นไหมตรงจังหวัดสงขลาจะมีบอกเลยนะคะ ที่ตั้งอำเภอจุดดำๆเล็กๆนะมีหลายอำเภอใช่ไหมคะ หรือว่าวัดนี่ก็จะเป็นรูปพระเลยเนาะ น้ำตกนะคะชายหาดอุทยานแห่งชาติหรือว่าเป็นดาวแดงสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่สำคัญสำคัญเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้คือการใช้สัญลักษณ์นะคะบนแผนที่เพื่อให้เรารู้ว่าจังหวัดนี้เขามีอะไรบ้างนะคะเราก็ดูสัญลักษณ์แล้วเราก็จะเข้าใจเนาะ ต่อมาค่ะถ้าสมมุติว่ามันเป็นแผนที่ที่แสดง ลักษณะทางกายภาพเนาะว่า พื้นที่เนี้ยมันเป็นภูเขาสูงหรือเปล่าเนาะหรือว่ามันเป็นที่ราบที่ชายฝั่งทะเลนะคะหรือว่าบริเวณทะเลสาบนะอะไรแบบเนี้ยเนาะนักเรียนลองดูนะถ้าเป็นภูเขาสูงเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สีแดงๆเข้มๆแดงน้ำตาลเลยนะคะอันนี้เป็นแผนที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์เนาะโอ้เห็นว่าเขามีภูเขาสูงเยอะใช่ไหมคะรู้ได้ไงเพราะว่ามีพื้นที่สีส้มๆแดงๆเยอะเลยถ้าเป็นภูเขาระดับกลางถึงต่ำก็จะออกสีส้มส้มจางๆหน่อยเนาะแล้วก็เป็นสีเหลืองก็จะเป็นที่ดอนนะคะหรือว่าที่ลาดจอตามเชิงเขา ก็เริ่มเป็นเหลืองอ่อนลงมานะคะแต่ถ้าเป็นเขียวปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นที่ราบที่ลุ่มทันทีเนาะ เนี่ยนะคะอย่างเช่นตรงนี้อำเภอพิชัยตรงนี้เนาะ วัดพระแท่นศิลาอาสน์ตรงนี้เป็นเรารู้เลยว่าเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะคะแต่ถ้าเป็นอำเภอบ้านโคกนี่ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่สีส้มๆแดงๆเรารู้ว่าเป็นภูเขาสูงนะคะประมาณนี้เป็นต้นนะคะอันนี้คือการดูแผนที่เนาะ ต่อมาค่ะ ทีนี้ต่อมานะก็จะเป็นเรื่องรูปถ่ายบ้างนะคะการใช้รูปถ่ายเพื่อเรียนรู้พื้นที่จังหวัดนะคะการสำรวจภูมิประเทศในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็มีความสำคัญนะคะในการวางแผนการใช้ที่ดินเนาะ ทีนี้ก็จะทำให้เราเข้าใจสภาพแวดล้อมแล้วก็เข้าใจภูมิประเทศของสถานที่นั้นๆนะคะเช่นพื้นที่ชายฝั่งทะเลนะคะตำบลเขาแดงอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พอเราเห็นรูปแบบนี้ปุ๊บเป็นภาพถ่ายใช่ไหมคะเป็นภาพถ่ายปุ๊บเรารู้ทันทีเลยว่า ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นพื้นที่ทำนากุ้งแล้วก็เลี้ยงปลานะคะเราเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ ประมาณอย่างนี้เนาะเราก็จะศึกษาพื้นที่ของจังหวัดตรงเนี้ยเราก็จะทราบทันทีว่าเขาทำอาชีพอะไรอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเป็นที่เกาะเต่ามั่งเกาะนางยวนอำเภอเกาะพะงันนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้าง อันนี้เราก็จะเห็นเลยว่าเขาเป็นเลยนะคะแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเนาะมีดอนทรายนะคะใต้น้ำสีขาวเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ นี่ศึกษาได้จาก รูปถ่ายนั่นเองนะคะ หรือต่อมาจะเป็นตรงนี้ แหลมตะลุมพุกนะคะอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนักเรียนก็จะเห็นว่าเป็นชายฝั่งทะเลมีลักษณะยังไงถูกน้ำกัดเซาะเนาะ เราจะเห็นได้เลยว่าน้ำกัดเซาะจากคลื่นลมทำให้ชายฝั่งเขา มีลักษณะเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยนะนะคะเห็นตามภาพเลยนะคะ นี่คือภาพถ่ายเนาะศึกษาจากภาพถ่ายนะคะ มีอีกนะคะที่แหลมสมิลานะคะ เมืองสงขลานั่นเองก็จะเป็นมีภาพถ่ายเราก็จะเห็นลักษณะเป็นเกาะนะสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะคะ บทนี้นะคะคุณครูให้ทำแบบฝึกปฏิบัตินะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันหาสัญลักษณ์ต่างๆนะคะนี่นะมันจะมีอยู่ในหนังสือด้วยนะคะและให้นักเรียนเนี่ยเขียนสัญลักษณ์ที่นักเรียนรู้จักนะพอหลังจากเรียนแล้วรู้จักสัญลักษณ์อะไรบ้าง อย่างน้อยสัก10สัญลักษณ์นะคะ ลงในสมุดนะคะเช่นนักเรียนบอกว่า แม่น้ำหรือคลองมีลักษณะอย่างนี้นักเรียนก็วาดรูปแล้วก็เขียนสัญลักษณ์มาอย่างน้อย10สัญลักษณ์นะคะที่นักเรียนรู้จักเนาะ ลงสมุดสังคมให้เรียบร้อยค่ะ จบแล้วนะคะพบกันใหม่นะคะในชั่วโมงถัดไปค่ะ